ส่วนที่จังหวัดสมุทรสาครครับได้เปิดงานแสดงและจำหน่ายสินค้าส่งเสริมตลาดสินค้าชุมชน MeStyle Art Market ครับ นายณรงค์รักร้อยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเป็นประธานเปิดงานแสดงและจำหน่ายสินค้าส่งเสริมตลาดสินค้าชุมชน MeStyle Art Market นะครับโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนายกการองค์การบริหารส่วนจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมงานที่ริมเขื่อนหน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดสมุทรสาครครับ โดยนางสุนันทาน้อยพิทักษ์พาณิชย์จังหวัดสมุทรสาครนะครับได้กล่าวถึงการจัดงาน MeStyle Art Market ครั้งนี้ว่าเป็นการส่งเสริมการตลาดสินค้าชุมชนภายใต้โครงการพัฒนาตลาดสินค้าสมุทรสาครสู่สากล ตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของจังหวัดสมุทรสาคร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพในการแข่งขันของผู้ประกอบการในจังหวัดสมุทรสาครพร้อมกับการสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจฐานรากเพิ่มช่องทางการตลาดเพื่อสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการแรงงานและชุมชนพร้อมทั้งเป็นช่องทางในการเชื่อมโยงการใช้ทรัพยากรจากแหล่งทุนแหล่งผลิตและแหล่งตลาดนะครับ สำหรับงาน MeStyle Art Market ครั้งนี้เป็นการกำหนดการจัดงานขึ้นนะครับในวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์สามครั้งด้วยกันตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ระหว่างเวลาสิบบ่ายสี่โมงนะครับจนถึงสองทุ่มซึ่งครั้งที่หนึ่งก็จัดไปแล้วนะครับ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาส่วนครั้งที่สองเดือนนี้นะครับในวันที่ห้าถึงวันที่เจ็ดส่วนครั้งที่สามจัดอีกครั้งนะครับในวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ โดยกิจกรรมภายในงานจะประกอบด้วยการออกร้านจำหน่ายสินค้างานศิลปะและงานฝีมืองานแสดงและการจำหน่ายสินค้าชุมชนสินค้า โอท็อป เอส เอ็ม อี วิสาหกิจชุมชนและเวิร์กช็อปการสกรีนถุงผ้ารวมแล้วกว่า ห้าสิบ ร้านค้าด้วยกันนะครับ